ฮัลโหล สวัสดีครับสำหรับ ค่ำคืน อีกหนึ่งวันนะฮะสำหรับ สถานการณ์โควิด -19 ที่ยังคง ปะทุปะทางเข้ามานะฮะโดยเฉพาะ วันนี้ที่เชียงใหม่นี่ Amazing มาก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ พวกเราก็ต้อง ป้องกันกันต่อไปเรามาดื่ม น้ำองุ่นป้องกัน ไวรัสตัวนี้กันดีกว่า วันนี้เราก็จะขยับไปทาง Southern Italy นะฮะ ตัวนี้เนี่ย ทั้งขวดทั้งฉลาก สวยมากนะฮะ สวยมากแล้วก็เป็น เขาบอกว่าเป็น Appassimento นะฮะ ซึ่ง ก็ไม่แน่ใจว่าใช้สายพันธุ์ขององุ่นตัวไหนบ้างนะฮะ เราเปิดไว้ที่ประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ กลิ่นใน decanter นั้นเนี่ย มีพลัมนะฮะ แล้วก็มีช็อกโกแลต ติดมานิดหน่อยนะครับ หลังจากเทลงมาที่แก้วแล้วเนี่ยนะครับ ดูขาไวน์ ก็ค่อนข้างที่จะ ลงกลางๆนะครับ ไม่เร็วไม่ช้านะมีความหนืดเล็กน้อย ซึ่ง ดูจากสีแล้วก็ ขาไวน์นั้นเนี่ย น่าจะออกไปทาง เข้มนะฮะ ความเข้ม อาจจะเป็นไปทาง full body ด้วยซ้ำไปโอเค ลองดูนะฮะ ตายแล้ว สดชื่นมากครับตัวนี้คือ มีรสชาติที่ออก จะว่า fruity ก็ไม่ fruity นะครับ จะว่ามีทานินหนักก็ไม่ แต่ก็คือใสๆ ผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะถูกปากถูกคอ พี่น้องชาวไทยของเรามากเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้ ต้องดูว่าปลายทางจะเป็นยังไง ขาสวยมากนะฮะ ดูขาวไวน์สวย สวยจริงๆนะครับ โอเค